Risk and Reward คืออะไร Risk and Reward หรือว่า อาร์ อาร์ ที่เราเคยได้ยินกันนะครับ ตัว Risk and Reward ก็คือสมมุติว่าระบบของเราเนี่ยเราแพ้เราแพ้สองชนะหนึ่งนะครับเนี่ยประมาณนี้นะเราแพ้สองชนะหนึ่งถ้าเกิดว่า อาร์ อาร์ สองต่อหนึ่งก็คือแพ้สองชนะหนึ่งอย่างเงี้ยก็คือเรายิ่งเทรดเรายิ่งแพ้ใช่ไหมครับเพราะว่าทุกๆครั้งที่เราเสียเราจะเสียสองแต่ว่าทุกๆครั้งที่เราชนะเราจะได้หนึ่งผมยกตัวอย่างจากการทอยจากการโยนหัวก้อย สมมุติว่าทุกๆครั้งที่ผมทายผิด ผมจะต้องเสียครั้งละสองบาท แต่ว่าทุกๆครั้งที่ผมทายถูก ผมจะได้ครั้งละหนึ่งบาท สมมติว่ามีการโยนเหรียญครั้งแรก แล้วผมทายถูก ผมจะได้หนึ่งบาท ตอนนี้ผมบวกขึ้นมาเป็นหนึ่งบาทแล้วเนาะ แล้วผมทายครั้งที่สองอีก ผมก็ชนะอีก ผมก็ได้มาเป็นสองบาท คราวนี้พอครั้งที่สามผมทายอีก สมมติว่าผมทายหัวแล้วมันขึ้นก้อย แต่ว่า อาร์ อาร์ ของเราอ่ะเขาบอกว่าตอนที่แพ้เนี่ยให้คุณแพ้สองนะ แต่ตอนได้คุณได้หนึ่ง ฉะนั้นตอนเนี้ยผมแพ้หนึ่งครั้ง แต่ว่าผมจะต้องเสียถึงสองเท่า ก็คือผมก็ต้องเสียสองดังนั้นที่ได้มาก็คือ เมื่อกี้ได้สอง ตอนเนี้ยตอนเสียก็ลบสองก็จะเหลือศูนย์พอดี คราวนี้พอครั้งที่สี่ผมทายใหม่ ผมก็ผิดอีก เท่ากับว่าผมจะต้องติดลบไปสองนะประมาณนี้นะครับ ก็คือ อาร์ อาร์ สองต่อหนึ่งเนาะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าระบบเทรดหรือว่าผมโยนหัวก้อยก็ได้เหมือนเหมือนเดิมเมื่อกี้ก็คือ ถ้าเกิดว่าผมโยนทั้งหมด ผมทายทั้งหมดสิบครั้ง และผมทายถูกห้าครั้ง ผมทายผิดห้าครั้ง ถ้าเป็น อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็เท่ากับว่าผมเท่าทุน ถูกไหมครับ เพราะว่าตอนที่ถูกผมก็ได้หนึ่ง ตอนที่เสียผมก็ได้หนึ่ง ทายทั้งหมดสิบครั้ง ทายถูกห้า ทายผิดห้า ก็เท่ากับว่าหักลบกันแล้วก็คือจะเหลือศูนย์พอดี ก็คือไม่ได้แล้วก็ไม่เสีย เพราะว่า อาร์ อาร์ มาหนึ่งต่อหนึ่ง แต่คราวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเขาบอกกำหนดเงื่อนไขใหม่ว่า ตอนที่แพ้เนี่ยให้แพ้แค่หนึ่ง แต่ตอนที่ได้ให้ได้สองนะผมก็ใส่เป็นรูปมงกุฎเนาะ สมมติว่าผมทายหัวก้อยใหม่ ครั้งแรกผมทายแพ้ ผมก็เสียหนึ่ง ตอนนี้ผมติดลบอยู่หนึ่งเนาะ แล้วครั้งที่สองผมทายแล้วผมถูก ผมก็ได้มาสองอันเนี้ยผมก็ลบหนึ่งเมื่อกี้ ตอนนี้ได้มาสองก็เท่ากับว่าผมบวกอยู่หนึ่ง และครั้งที่สามผมทายอีกแล้วถูกอีก ผมก็ได้บวกมาสองนะ การเทรดก็เหมือนกันครับ นั่นเป็นประมาณนี้ ก็คือตอนที่เราเสียเราเสียหนึ่ง แต่ตอนที่เราได้เราได้สอง เดี๋ยวเรามาดูตารางกันดีกว่านะครับ ถ้าสมมุติว่าตัวอย่างที่หนึ่งเนาะ อาร์ อาร์ เนี่ยเขากำหนดหนึ่งต่อสอง win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำการเทรดทั้งหมด ยี่สิบ ครั้ง ชนะ สิบ แล้วก็แพ้ สิบ เนาะ คราวนี้เนี่ยสมมติว่าทุนของเรา หนึ่งหมื่น เหรียญ ทุกๆครั้งที่เราแพ้ เราจะแพ้หนึ่งก็คือจะแพ้หนึ่งร้อยเหรียญ แต่ว่าทุกๆครั้งที่เราชนะ เราจะได้สองก็คือสองเท่าเนาะ เราจะได้สองร้อยเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ระบบที่มี win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสองเท่าเนี่ยเทรดไปเทรดมา รวมการเทรดทั้งหมดยี่สิบครั้งเนี่ยเราจะมีกำไรขึ้นมาได้ยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เขาบอกว่าเทรดครั้งที่หนึ่ง เทรดเสีย อย่างเงี้ยเราก็เสียเนาะเสียร้อยเหรียญ เงินในพอร์ตก็จะเหลือ เก้าพันเก้าร้อย เทรดครั้งที่สอง เราเทรดชนะเราถูกทาง เราก็ได้บวกมา สองร้อยเหรียญ เอาสองร้อยเหรียญมาบวกก็จะได้ เป็นเงินในพอร์ตตอนนี้ หนึ่งหมื่น กับหนึ่งร้อยเหรียญ เราก็ทำการเทรดไม้ที่สามอีกก็เสียอีก ก็ลบไปจากนั้นไม้ที่สี่ บวกขึ้นมาสองร้อย นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งหมื่น กับสองร้อยเหรียญ เราก็ทำการเทรดแบบนี้ไปเรื่อยๆครับแพ้บ้าง ได้บ้างแพ้บ้างได้บ้าง รวมผลการเทรดทั้งหมดยี่สิบครั้ง เห็นไหมครับว่า เราชนะแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า อาร์ อาร์ เนี่ยมันหนึ่งต่อสองเท่าเทรดไปเทรดมา ทั้งๆที่ในความเป็นจริงถ้าสมมุติว่านะถ้าสมมุติว่ามันไม่มีเรื่องของ อาร์ อาร์ เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือ แพ้หนึ่ง ชนะหนึ่งเราก็ควรที่จะเท่าทุนถูกไหมครับเพราะว่ามันไม่ได้แล้วก็ไม่เสีย แต่พอมันมีเรื่องของ อาร์ อาร์ เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยทั้งๆที่เราชนะกับแพ้เนี่ยมันเป็นสัดส่วนเท่ากันชนะสิบแพ้สิบ แต่ว่าพอมันมีเรื่องของ reward สอง หนึ่งต่อสองเท่าเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้ พอร์ตของเราเนี่ยบวกขึ้นมา หนึ่งพัน เหรียญเลยนะครับ ลองดูภาพนี้ดีๆนะครับ win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือชนะสิบแพ้สิบ เทรดทั้งหมดยี่สิบครั้ง อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสองเท่านะสัดส่วนการชนะต่อการแพ้เท่ากัน แต่ว่า รวมพอร์ตแล้วเนี่ยนะครับพอร์ตกลายเป็นบวก คราวนี้เรามาดูตัวอย่างที่สองครับ เขาบอกว่าตัวอย่างที่สองระบบเทรดตัวเนี้ย win rate แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า อาร์ อาร์ ยังคงหนึ่งต่อสองเท่าเทรดทั้งหมดยี่สิบครั้งชนะแปดครั้งแพ้สิบสองครั้ง win rate สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูในตารางกันนะครับ เหมือนเดิมเนาะ ถ้าทุกครั้งที่แพ้ก็คือเสียหนึ่ง เสียหนึ่งร้อยเหรียญ ทุกครั้งที่ชนะ ก็คือสองเท่าก็คือได้สองร้อยเหรียญ คราวนี้ผมก็ทำการเทรดเหมือนเดิมครับ เทรดครั้งที่หนึ่งแพ้ก็เสียหนึ่งร้อยเหรียญก็ติดลบไป เทรดครั้งที่สองชนะก็ได้บวกมาสองร้อยเหรียญก็ใส่เข้าไปบวก ก็เทรดไปเรื่อยๆนะครับมีแพ้ติดต่อกัน สาม ครั้งตอนนี้ติดลบอยู่ แล้วก็มีบวกขึ้นมา สองร้อย เหรียญนะครับ ผมก็เทรดไปแบบนี้เรื่อยๆจนครบ ยี่สิบ ครั้ง ผมชนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ผมชนะแค่ แปด ครั้งเองครับ แต่ว่าผมเสีย หรือว่าผมแพ้เนี่ยตั้ง สิบสอง ครั้ง ซึ่งในความเป็นจริงถ้าเกิดว่าเราชนะน้อยกว่าแพ้ ยังไงเราก็ต้องขาดทุน แต่ว่าพอรวมพอร์ตสรุปยอดเงินคงเหลือในพอร์ตนะครับ เรากลับกลายเป็นเรากำไรเฉย อ่าเหตุผลก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ อาร์ อาร์ ไงครับ ขนาดว่าชนะน้อยกว่าแพ้ แต่ว่าเงินยอดเงินในพอร์ตรวมเนี่ย เรากลับเป็นบวกก็คือเรากำไรมาบวกมา สี่ร้อย เหรียญ มันเป็นเรื่องของ อาร์ อาร์ ครับ ฉะนั้น อาร์ อาร์ สำคัญมากครับ ขนาด win rate แค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง เท่า ทำให้การเทรดของเราเนี่ย มันค่อยๆเติบโตค่อยๆบวก ขึ้นไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวอย่างที่สามกัน ถ้าเป็นตัวอย่างที่สามนะครับ สมมุติว่า ระบบของเราเนี่ย win rate แค่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอง แต่ว่า อาร์ อาร์ เนี่ย หนึ่งต่อสาม เท่า เราก็มาดูในตารางเนี่ย ตอนที่เราแพ้แพ้แพ้หนึ่งก็คือเสียหนึ่งร้อยเหรียญ ตอนที่เราชนะชนะสาม สามเท่าก็คือกำไร ครั้งละสามร้อยเหรียญ ผมก็ทำการเทรดไปเรื่อยๆครับ เทรดแพ้บ้างเสียบ้างได้บ้างเสียบ้าง โดยสรุปทั้งหมด ของระบบการเทรดด้วย win rate สามสิบห้าเนี่ยนะครับ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสาม เท่า ชนะ เจ็ด ครั้ง แพ้ สิบสาม ครั้ง ยอดเงินคงเหลือในพอร์ต กลับกลายเป็นบวกนะครับเนี่ยก็คือเรื่องของ อาร์ อาร์ เนาะ เนี่ยตอนนี้ก็คือ เราสามารถที่จะดูตารางตัวนี้ได้นะครับ ว่า win rate เท่าไหร่ อาร์ อาร์ เท่าไหร่เราถึงจะกำไรนะถ้าเกิดว่า win rate ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง อันนี้ก็คือเทรดยังไงก็คือเสียก็คือแพ้นะก็คือ loss ถ้า win rate เพิ่มมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ อาร์ ยังหนึ่งต่อหนึ่ง ก็ยังไม่กำไรครับยังไม่เป็นบวก อ่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังไม่เป็นบวก อันเนี้ยจนกว่า win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง เท่า ก็คือตอนที่ได้ได้หนึ่งตอนที่เสียเสียหนึ่ง ก็คือจะ break even ก็คือจะเท่าทุนนะครับเทรดยังไงก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ระบบนี้ พอร์ตไม่เป็นบวกยังคงเท่าทุน แต่ว่าพอ win rate หกสิบเปอร์เซ็นต์ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อหนึ่ง อันเนี้ยจะเริ่มมีกำไรแล้วครับเราสามารถที่จะดูตารางตัวนี้เทียบได้เนาะ ถ้าระบบตัวไหน อาร์ อาร์ ต่ำเราจะต้อง win rate สูงแต่ถ้าระบบตัวไหน อาร์ อาร์ สูง เราสามารถที่จะมี win rate ต่ำได้ไหมครับว่าถ้าสมมติว่า เราเนี่ยเทรดสิบครั้ง ถูกทางแค่สองครั้งเอง ก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ว่าทุกๆครั้งที่เราถูกทางเนี่ย เรากำไรมากกว่าขาดทุนห้าเท่าเนี่ยเราก็มีกำไรแล้วครับแต่ถ้าสี่เท่าเนี่ยยังเข้าทุนเนาะ ประมาณนี้นะครับวิธีการดู win rate และ อาร์ อาร์ ผมก็ให้ดูตัวอย่างตัวนี้นะครับสมมุติว่า ผมใช้กลยุทธ์ตัวนี้เทรดคู่ ยู เอส หนึ่งร้อย ด้วยกลยุทธ์การเทรด แบบฝั่ง buy อย่างเดียวเนาะก็คือเข้าระบบเขาบอกว่าเออเนี่ยซื้อตรงนี้แล้วมาขายตรงนี้ซื้อตรงนี้ขายตรงนี้ซื้อตรงนี้ขายตรงนี้ ด้วยผลการเทรดทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครั้งนะ win rate ผม ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้ว อาร์ อาร์ เนี่ย หนึ่งจุด หนึ่งจุดเก้าหก เท่านะ ก็คือเกือบสองเท่านั่นเองนะแสดงว่าผมใช้ระบบตัวนี้ด้วยการเทรดมาทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดครั้ง ทำให้ผมมีกำไรครับเห็นไหมครับ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าผม ที่ผ่านมาในอดีตถ้าเกิดว่าผมใช้ระบบตัวนี้ในการเทรดพอร์ตของผมก็จะเป็นบวก มันคือเรื่องของ win rate มันคือเรื่องของ อาร์ อาร์ นะครับที่เราที่เราหาค่าผล backtest ขึ้นมาเพื่อเราต้องการที่จะดูตัวนี้ครับ เหตุผลเพราะว่าก็เหมือนที่เคยคุยไปก่อนหน้านี้ครับมันเป็นเรื่องของความเสี่ยง ถ้าเกิดว่าเรามีผล backtest เราอาจจะช่วยให้มั่นใจได้ขึ้น ในการที่จะนำระบบตัวนั้นมาใช้งานจริงๆครับ สำหรับการดูผล backtest ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวในส่วนต่อไปใน อี พี ต่อไปเราจะมาคุยกันเรื่องของวิธีการดู Strategy Tester ของ TradingView เดี๋ยวผมจะอธิบาย แบบละเอียดอีกรอบนะครับสำหรับ อี พี นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ